พื้นที่ตลอดแนวทาง การประชุมในวันนี้ผู้เข้าประชุมประกอบและหนาแน่นในตัวเมือง ซึ่งมีข้อจำกัดของเขตทางที่ไม่เพียงพอ เพื่อลดปริมาณ และจุดสิ้นสุดอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง กม จังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่อยู่บริเวณพื้นที่โครงการให้น้อยที่สุด โครงการออกแบบให้เหมาะสมปลอดภัยทางด้านการจราจรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมทั้งดำเนิน
ที่จะปิดกั้นนะครับพวกเรานะครับ แล้วก็ขอให้การได้ ศึกษานะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าในจังส่วนของจังหวัดเลยนี่ถ้าจะโฟกัสไปเรื่องการคมนาคมอยากเรียนพวกเรานะครับว่าในเรื่องของการคมนาคมเนี่ยของเราเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีมีสนามบินแต่ไม่มีเครื่องบินลงนะครับนอกจากถนนเลี่ยงเมืองอันแรกคือเส้นลมเก่ามาที่จังหวัดเลยนี่ก็อยู่ในกระบวนการสองอำเภอเนี่ยนะเออที่ที่เราจะต้องทำต่ออันนี้ก็อยู่ในกระบวนการแต่มันอยู่ในการดูแลของหมดแล้วนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่มาจากทางหนองคายอันนี้ก็มีการพัฒนาตลอดนะครับ
อื่นๆที่เกี่ยวข้อง สอง งานสำรวจปริมาณจราจร ภูมิประเทศ งานโครงสร้างและระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องทางพื้นที่และปริมาณจราจร สี่ แนวคิดรูปแบบจุดกลับรถ ศึกษาและออกแบบจุดกลับรถให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยต่อการใช้งาน ห้า ออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิเช่น สะพานลอย ทางเท้า และไฟฟ้าส่องสว่าง ให้เหมาะสมกับสภาพ
มีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูอยู่นะครับ แล้วก็เปิดพื้นที่ใหม่นะครับ ในส่วนของตัวเส้นทางเลี่ยงเมืองเลยนะครับ ทางเลี่ยงเมืองเลยที่จะศึกษาในครั้งนี้นะครับ ขึ้นเขาบางช่วงนะครับตัดลูกเนินบางช่วงนะครับ ก็จะลัดเลาะพื้นฐานการศึกษาเดิมเป็นหลักนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเฉพาะจุดที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ในส่วนของพื้นที่ศึกษานะครับ จากการศึกษาในเบื้องต้นเนี่ยทางที่ปรึกษาของสองตำสองอำเภอด้วยกันนะครับ คือหนึ่งอำเภอเมืองเลยนะครับสองอำเภอวังสะพุงครับ ในส่วนของอำเภอเมือง
วิทยุกระจายเสียงนะคะ ถัดจากนั้นนะคะแนวก็จะมุ่งมาทางด้านทิศตะวันตกนะคะผ่านขึ้นมาอ้อมไปข้างหลังของบริเวณตรงนี้นะคะอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำพาวนะคะแล้วก็ จะขึ้นไปด้านเหนืออีกนะคะแล้วนะคะแนวเส้นทางก็จะอ้อมวกกลับเข้ามาบรรจบกับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งอีกครั้งนะคะที่บ้านนาอ้อเป็นจุดที่ได้กล่าวนะคะเราก็จะใช้แนวของการศึกษาความเหมาะสมเป็นพื้นฐานนะคะแล้วก็นำมาดูว่ามีอุปสรรคจุดเริ่มต้นโครงการนะคะไปถึงกิโลเมตรที่ประมาณกิโลเมตรที่สองหกเก้าร้อยนะคะจะเห็นว่าช่วงนี้แนวเส้นทาง
ที่อำเภอวังสะพุงนะคะในพื้นที่ของตำบลปากกวนนะคะ